ตอนนี้เปลี่ยนจากถนนฝุ่นลูกรังนะครับ มีทุ่งนา นะ แล้วก็มาที่ เส้นทางรางเหล็ก นะฮะ เส้นทางรางเหล็ก เส้นทางทั้งสองนี้แตกต่างกัน นะ สมัยก่อนก็เป็นลูกรัง พอมีรถไฟก็โอ้โหความเจริญไปถึง ไปทั่วถึงเลยนะครับ ก็เป็นวิวัฒนาการนั่นเองนะครับ ทุก ทุก วงการหรือทุกสิ่งมีวิวัฒนาการของมัน เพราะฉะนั้นการเมืองการปกครอง เช่นกัน ก็มีวิวัฒนาการ ที่วันหนึ่ง ประชาชนต้องปกครองตนเอง นะฮะ ถือว่าเป็นเรื่อง วิวัฒนาการเป็นเรื่องปกติของโลก นะแล้วก็วันหนึ่ง ที่ นายทุน นะฮะ ผูกขาดก็จะ ค่อยๆหายไป กลายเป็นประชาชน เป็นนายทุนใหม่ นะประชาชนมาเป็นทุนสมมาตร ที่กระจายกัน ไปยังประชาชนทุกๆคน อย่าง ใกล้เคียงกันไม่แตกต่าง นะเพราะเราจะใช้ระบบการค้า ทุนสมมาตรนั่นเอง มันจึง เฉลี่ยคนเท่าเทียมใกล้เคียงกัน ไม่ใช่ทุน เสรีหรือทุนนิยมที่ มีนายทุนผูกขาด แล้ว มันผลิต ผลิต กากเสียของเสียก็คือประชาชนเป็นทาส ผูกขาดกันเหมือนกัน ไปตลอดกาล เช่นที่พวกเราเป็นกันอยู่นี่แหละ นะ เพราะฉะนั้นคนแรงงานเนี่ย ก็ต้องมาคิดสิครับ ว่าเอ๊ะทำไม ต้องจนดักดานไปตลอด ทำไมคนรวยมันรวยยิ่งขึ้น คนจนจนลงจนยิ่งขึ้นเออจนยิ่งขึ้นเนี่ยมันไม่ได้มั่งคั่งขึ้นนะครับ แล้วเด็กรุ่นใหม่ก็ โอ้โหไม่ไหวหมดสภาพแทนที่เด็กรุ่นใหม่จะมีความแข็งแกร่ง ปรากฏว่า หมดสภาพเหมือนกัน ดังนั้น มันก็ต้อง เปลี่ยนแปลงนั่นเองมันเป็น เป็นวัฏจักรเป็นกลไก ธรรมชาติ ที่ไปไม่ได้ถ้าเจอทางตันก็ต้องมี วิวัฒนาการใหม่เกิดขึ้นเปลี่ยนแปลงขึ้น เป็นเรื่องธรรมดานะฮะเพราะฉะนั้นผมก็มาแจ้งให้ เจ้าสัวทั้งหลายก็ได้ทราบว่า โลก ถ้าเป็นชาวพุทธก็คงจะรู้อยู่แล้วว่าทุกอย่างเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไป มันก็มีช่วงจังหวะของมันกาลเวลาของมัน บัดนี้มันมาถึงกาลเวลาที่ต้อง เปลี่ยนแปลงแล้ว คือประชาชนเนี่ย เขาจะปกครองตนเองละ เขาไม่ถูกปกครองโดยนักการเมือง และไม่อยู่ภายใต้ทุนนิยมหรือนายทุนทั้งหลายละ นั่นคือเรื่องใหม่ นะครับ อ่า มันเป็นวิวัฒนาการนั่นเองเพราะนั้นเมื่อท่านทราบ ว่าเป็นวิวัฒนาการ ท่านก็จะได้ทำใจ นะเพราะว่าเมื่อประชาชนปกครองตนเองเนี่ยประชาชนมีทุนสำรอง คนละสี่ถึงสิบหกล้านเนี่ย อาการมีทุนสำรองนี่แหละ ทำให้ประชาชนนั้นนะไม่ไปทำงาน นะไม่ไปทำงานนะฮะ ประชาชนมีทุนแล้วก็เหมือนถูกลอตเตอรี่อ่ะ ถูกลอตเตอรี่ตั้งโอ้โหสี่ล้านสิบหกล้าน ประชาชนไม่ไปทำงานแล้วล่ะแรงงานไม่ทำงานไหนก็หยุดงานก็ไม่ไปทำงานนะเปลี่ยนฐานะใหม่หมด เป็นแบบนั้นนะฮะ แต่ทีนี้ไอ้แต่ทีนี้ไอ้เงินที่ได้เนี่ยมันไม่ใช่มันไม่ใช่เงินสดที่ให้ประชาชนนะ แต่มันเป็นสิทธิ์ที่จะนำมูลค่าของเงินจะสี่ล้านหรือสิบหกล้านแต่ มีสิทธิ์ที่จะนำมูลค่านี้เข้าสู่ระบบ กระแสการเงินของโลก แต่ก่อนจะนำเข้าไปสู่ได้ก็จะต้อง มีสี่ปัจจัยก็คือมีการอนุมัติมีโครงการนี้ได้รับการอนุมัติแล้ว มีวัตถุดิบที่จะผลิตแล้วมีผู้ให้บริการก็คือมีแรงงานแล้วก็มีออเดอร์มีคำสั่ง ซื้อสี่องค์ประกอบเนี่ย เมื่อมีสี่องค์ประกอบนี้ปุ๊บเงินเงิน เงินที่เป็นสิทธิ์ที่จะ นำเข้าสู่ระบบมันก็จะนำเข้าสู่ระบบเลย เพื่อจะไปสร้างสิ่งที่ ที่ประชาชนต้องการซึ่งประชาชนจ่ายเงินไปล่วงหน้าเรียบร้อยเลยจ่ายเงินล่วงหน้านะฮะ ประชาชนมีเงินจ่ายล่วงหน้าก็เพราะว่าในระบบนี้ก็ให้เงินไปล่วงให้เงินเพื่อไปสั่งซื้อสินค้าจ่ายล่วงหน้านั่นเอง นะเป็นแบบนี้ มันเป็นระบบที่ประชาชนต้องมีวินัย จึงต้องมีมาตรฐานเกิดขึ้นเรียกว่ามนุษย์ทองคำวินัยนั่นเอง นั่นคือเรื่องราวที่ ประชาชนจะมั่งคั่งมีเงินซื้อสินค้า นะแล้วประชาชนก็มีเงินไปลงทุนอีกก็ยังมีอีกเม็ดเงินเม็ดเงินหนึ่งให้ประชาชนไปลงทุนเป็นอุตสาหกรรมอะไรก็ได้ที่ท่านเป็นลูกจ้างอยู่แล้วเนี่ยท่านสามารถซื้อกิจการของนายจ้างได้เลย เพราะฉะนั้นนายจ้างผมจึงบอกว่า โลกนี้มี เกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไปก็หมายว่า วันนี้ท่านเป็นนายจ้าง ลูกจ้างเป็นลูกน้องต่อไปลูกจ้างมาเป็นเจ้าของกิจการ เพราะอะไรเพราะเขาไม่มาทำงานแล้วไงแล้วท่านจะเอาแรงงานที่ไหน เพราะนั้นนายจ้างทุกคนก็รู้ดีเมื่อไม่มีแรงงานก็จบ แค่นั้นเอง ไม่มีแรงงานจบนะนะนอกจากจะซื้อหุ่นยนต์มาเยอะๆ แต่ประชาชนก็มี เงินทุนเขาเองแล้วเนี่ยเขาเป็นนายจ้างเองแล้วเนี่ยเขาไม่มาทำงาน แต่ทีนี้ถ้าเป็นแบบนั้นมันจะโกลโกลาหลกันหน่อย เพื่อไม่ให้เกิดความโกลาหล นะฮะ ก็เราในฐานะเป็นชาวพุทธเราพูดกันด้วยดี นะเราไม่ได้เป็นผู้มาทำลาย เพราะพุทธ สง่างามสวยงามนะมีไมตรีจิตที่ดีดังนั้นลูกจ้างก็จะบอกนายจ้างว่า หนูมีเงินหนูถูกเหมือนถูกลอตเตอรี่ยังไง ยังไงหนูก็ไม่มาทำงานอยู่ดีอ่ะ <laughs> แต่ทีนี้มันเป็นกันทั้งทั้งหมดทั้งประเทศเลยลูก ลูกน้องของท่านเป็นหมดถูกลอตเตอรี่กันหมดเลยมันก็ไม่มาทำงานอยู่ดีอ่ะเพราะนั้นด้วยหลักสัจธรรมง่ายๆพื้นฐานอย่างนี้ผมเชื่อว่านายจ้างทั้งหลายก็เข้าใจ เมื่อเข้าใจแล้วก็ต้อง ต้องปล่อยละ ต้องปล่อย ฝืนก็ไม่ได้เพราะเขามีเงินกันหมดทุกคนแล้ว ท่านจะมาฝืนก็ไม่ได้ ท่านก็ต้อง รับ อ่าก็เรียกว่าเกิดการ disruption อ่าลูกน้องมา disruption เจ้านายเจ้านายก็ต้องปล่อยมือไปก็กลายเป็น ลูกน้องลูกจ้างมา take over เจ้านาย ท่านก็ขายไปขายกิจการไปในราคาที่ยังงดงามอยู่ในราคาปกติเพราะนั้นลูกจ้างลูกน้องก็จะ take over ต่อทำงานต่อทำงานที่เดิมนั่นแหละครับ ก็ทำงานกันเหมือนเดิมนั่นแหละครับนะฮะเพียงแต่ว่าต้องแบ่งชั่วโมงการทำงาน เป็นอ่าสาม สามรอบสามรอบนะฮะ สามรอบทำงานกันสามรอบรอบละหกชั่วโมงนั่นเอง สิ่งที่จะมาเปลี่ยนใหม่คือทำงานวันละสามรอบหกโมงเช้า ถึงเที่ยง เที่ยงถึงหกโมงเย็นหกโมงเย็นถึงเที่ยงคืนจะมีสามรอบอย่างนี้ เราทำงานกันอย่างนี้ นะข้าราชการก็เปลี่ยนเหมือนกันเป็นอย่างนี้ นะทุกคนทำงานน้อยลงหกชั่วโมงนั่นเอง นะแล้วเจ้าของกิจการนี่คือประชาชนนั่นเองอ่ะ <laughs> ก็คือประชาชนอ่ะประชาชนทำงานน้อยลงได้เป็นเจ้าของกิจการอีกเออคือเทคโอเวอร์ไงก็ เงินที่ให้ไปสิบหกล้านอ่ะสี่ล้านสิบหกล้านอ่ะท่านก็เอาเงินส่วนหนึ่งอ่ะมาซื้อกิจการเนี่ย ก็เป็นหุ้นส่วนนั่นเองก็เป็นหุ้นส่วน อย่างนี้นะฮะคงเข้าใจเห็นภาพนะ ชาวบ้านทั้งหลายคงเห็นภาพนะเอาละทีนี้ก็มาพูดต่อถึงเรื่องของ อ่ามี อ่าแต่ละหมู่บ้านอ่ะแต่ละหมู่บ้านนะฮะที่จะต้องจัดตั้งองค์การตำบลมหาอำนาจนะ แต่ละหมู่บ้านจัดตั้งองค์การตำบลมหาอำนาจ นะ ทุกๆตำบลจะต้องมีองค์การตำบลมหาอำนาจทีนี้ใครจะตื่นรู้ก่อนก็คนในหมู่บ้านนั่นเอง ไอ้ที่คนหมู่บ้านผมก็แนะนำให้เจ้าบ้านนั่นเองทำหน้าที่รับผิดชอบ ก็คือทำหน้าที่บอกลูกบ้าน รวบรวมใบแสดงเจตจำนงจากลูกบ้านนะบอกลูกบ้านดูคลิปวิดีโอของแอดธรรมาธิปไตย ดูเมื่อเกิดปัญญาเป็นโสดาบันธิปไตยแล้วก็เอาใบแสดงเจตจำนงส่งมา ยืนยันว่าตัวเอง เอาด้วยปฏิวัติประเทศไทยสิบด้านสิบเรื่อง แล้วมาเป็นรัฐบาลเองเลยเป็นประมุขฝ่ายปกครอง แล้วก็รอรับทุนสำรองคนละสี่ถึงสิบหกล้าน อย่างเงี้ย ไอ้สี่ล้านนี่หมายความว่า ตอนนี้ผู้ปรับจากสี่มาเป็นหกแล้วนะหกล้านหมายว่า ถ้าท่านส่งส่งใบแสดงเจตจำนงมาเนี่ยภายในสองเดือนภายในสองเดือนนะ สองเดือนมันครบสี่สิบล้านใบ มาที่ขบวนกู้ชาติพระจักรสองขบวนกู้ชาติพระจักรสองก็นำไปประกาศเป็นกฎหมายความมั่นคง เมื่อประกาศเป็นกฎหมายความมั่นคง เท่านั้นนะรัฐ ไอ้ธนาคารแห่งชาติเนี่ยคือรัฐธรรมนูญมันตกไปอยู่แล้ว ประกาศเป็นกฎหมายความมั่นคงรัฐธรรมนูญตกไปเลย รัฐบาลตู่ก็จบสิ้นสุดยุคสมัยเลยสิ้นสุดยุคสิ้นสิ้นสิ้นสุดระบบระบอบการปกครอง ที่เราใช้กันมาอย่างผิดๆมันจบไปเลยจบประเทศไทยตัวปลอมไปด้วย คราวนี้จะเกิดใหม่สิ่งใหม่เกิดขึ้นเรียกว่าต้องเฉลิมฉลองกันสิบวันสิบคืนเลย มันเป็นเรื่องที่ต้องยินดีอ่ะ ถ้ามันตรงกับวันที่สองมีนายิ่งดีเพราะมันเป็นวันที่รอเจ็ดสละราชและประชาชนได้อำนาจอธิปไตยไงก็เพราะคุณได้อำนาจอธิปไตยนั่นแหละคุณจึงเอาจากบัตรประชาชนมาวางในใบแสดงเจตจำนงแล้วส่งไปทุกคนจนตั้งทะลุสี่สิบล้านใบเมื่อสี่สิบล้านใบขบวนกู้ชาติมาจากสองนำไปประกาศเป็นกฎหมายความมั่นคงแค่นั้นรัฐธรรมนูญมันตกไปเลยมันตกไปมันจบยุคจบสมัยเลยรัฐบาลตู่ก็หายไปการเลือกตั้งก็ไม่เกิด เราต้องรีบชิงก่อนที่รัฐบาลตู่จะยุบสภาใน กลางเดือนมีนาเพราะนั้นวันที่สองมีนามันควรจะได้สี่สิบล้านเสียงแล้วและประกาศเป็นกฎหมายความมั่นคง รัฐธรรมนูญก็จะจบไปตกไป รัฐบาลตู่ก็หายไปการเลือกตั้งก็ไม่มี นะมันก็ มันก็กลายเป็นมีรัฐบาลเฉพาะกาลเกิดขึ้นก็มาจากขบวนกู้ชาติประชาสองเป็นรัฐบาลเฉพาะกาลที่ต้องดูแลรัฐบาลดูแลประเทศไปสองปีเพื่อฝึกหัดประชาชนสองปีไงฝึกหัดไปเป็นประมุขฝ่ายปกครองฝึกหัดท่านไปดูแลเงิน หกล้านถึงสิบหกล้านเนี่ย เพราะฉะนั้นต้องมีรัฐบาลเฉพาะกาลมาดูแลก่อนเพราะท่านยังทำอะไรไม่เป็น มันฉับพลันรวดเร็ว แต่ต้องเปลี่ยนรวดเร็วต้องระงับรวดเร็วพอระงับเสร็จแล้วก็ คราวนี้ทุกอย่างอยู่ในมือประชาชนหมดแล้ว โดยรัฐบาลเฉพาะกาลเป็นผู้ดูแล ก็คือขบวนกู้ชาติประจักษ์สองเนี่ยดูแลที่จะสร้างราชธานีใหม่ให้เป็นชาติมหาอำนาจ เพราะนั้นก็เรียนรู้กันที่ครับที่จะเป็นผู้ควบคุมราชธานีหรือชาติมหาอำนาจนั่นเองก็ต้องมาเรียนรู้กันสองปีปีเดียวมันก็ชั้นชิดเกินไปไม่ทัน ต้องสองปีนะกำลังพอดีนะเพราะนั้นตำบลต่างๆหมู่บ้านต่างๆก็ต้องตื่นตัวทำกันเองนะครับทำกันเองนะครับ อย่าไปรอรัฐบาลอย่าไปรอพรรคการเมือง อย่าไปรออะไรที่เป็นของรัฐอ่ะไม่ต้องรอพรรคการเมืองก็ไม่ต้องรอนะ ส่วนพรรคการเมืองไหนที่เห็นประเมินแล้วว่าตัวเอง ไม่ได้เป็นรัฐบาลแน่นอน นะประเมินแล้วไม่ได้เรื่องก็เรียกว่ามาที่นี่เลย ท่านจะได้อำนาจสามดุลเป็นรัฐบาลเฉพาะกาลเป็นอำนาจสามดุลเลยรีบมาด่วนนะก่อนที่มันจะเต็ม <laughs> นะก่อนที่ตำแหน่งจะเต็ม แล้วก็ ทีนี้ประชาชนที่ ตื่นในแต่ละหมู่บ้านตื่นตื่นก่อนนะฮะตื่นก่อนได้ ได้เป็นได้เป็น ได้เป็นเขาเรียกพระอัญญา พระอัญญาโกณฑัญญานี่คือคนแรก ส่วนปัญจวัคคีย์ทั้งห้าทั้งชายชายห้าหญิงห้าเนี่ยของแต่ละหมู่บ้านเนี่ยหมู่บ้านนี้ปัญจวัคคีย์ของหมู่บ้านนี้ห้าคนชาย ปัญจวัคคีย์ ห้าคนของหมู่บ้านนี้เป็นหญิงรวมแล้วเป็นสิบคนเนี่ยแต่ละหมู่บ้านสิบคนเนี่ยนี่แหละ เป็นทีมงานที่จะไปจัดตั้งองค์การตำบลมหาอำนาจ ถ้าตำบลนั้นมีหมู่บ้านสักยี่สิบหมู่บ้าน เอาสิบหมู่บ้าน สิบหมู่บ้านก็ สิบเอ็ดคนก็เป็นร้อยสิบคน ใช่ไหมฮะร้อยสิบคนละตำบลนั้นมีร้อยสิบคน เป็นทีมงานที่จะจัดตั้งองค์การตำบลมหาอำนาจ นะครับเป็นแบบนี้ นะ ร้อยสิบคน อ่าร้อยสิบคนองค์การตำบลมหาอำนาจก็เยอะแล้วนะ แล้วมีทหารไซเบอร์อีกหนึ่งร้อย นะ มาเข้ามาอีกเพื่ออธิบายสิบปฏิวัติแต่ละปฏิวัติ ทหารสิบคนนั้นก็จะอธิบายแต่ละแต่ละปฏิวัติทำให้แต่ละหมู่บ้าน ตำบลนั้นมีความเข้าใจประเทศมากยิ่งขึ้นเห็นการเปลี่ยนแปลงมากขึ้น นะเป็นแบบนี้เป็นเครือข่ายกันมากยิ่งขึ้น เหนียวแน่นชัดเจนขึ้น พูดง่ายๆตำบลนี่แหละจะเป็น เป็นหน่วยงานเป็นท้องถิ่นที่จะ คุมประเทศเอง เพราะ มันไม่มีการเลือกตั้งระดับชาตินี่ครับเพราะประชาชนไม่เลือกตั้งนี่ครับไม่เอาเลือกตั้งนะครับเพราะนั้นการเลือกตั้งระดับชาติมันไม่มี มันหายไป นะเพราะนั้นระดับท้องถิ่นเลยขึ้นไปกลืนกิน ระดับชาติ ฟังดีๆนะฟังใหม่นะ คนในหมู่บ้านตำบลเนี่ย เป็นการปกครองท้องถิ่น จะขึ้นไปจะขึ้นไปกลืนกินระดับชาติ ก็คือไอ้การเลือกตั้งเนี่ยสสพรรคการเมืองเนี่ยไม่มีมันหายมันว่าง เมื่อมันว่างมันก็เลยอำนาจรัฐ ระดับประเทศมันว่างอยู่ แล้วก็พวกจังหวัดทั้งหลายมันก็ไม่มีใครสั่งมันก็ว่างอยู่จังหวัดก็สร้าง อำเภอก็ต้องว่างไปด้วย เพราะฉะนั้นอำเภอจังหวัดประเทศ สามอันนี้มันว่างอยู่แต่ตำบลเนี่ยขึ้นไปกลืนกินตำบลนี่ไปทำหน้าที่แทนเองเออ แต่ไม่ได้ไปแล้วตำบลมันหายนะตำบลอยู่เหมือนเดิมเพียงแต่ตำบลเนี่ย สั่งเองตำบลนี่แหละจะสั่งว่าในจังหวัดนี้ทำอะไรคนในตำบลน่ะคือคนในพื้นที่จังหวัดนี่แหละ แต่ละตำบลน่ะออกเป็นมติว่าจังหวัดฉันจะจะทำอะไรพัฒนาอะไรเอออย่างเงี้ย แล้วก็ตำบลตำบลของฉันจะทำอะไรคือดูแลตำบล ดูแลจังหวัด พอสั่งจังหวัดอำเภอก็ต้องปฏิบัติตามเพราะอำเภอเป็นส่วนย่อยของ ของจังหวัด นะและอำเภอก็ อ่าแล้วตำบลก็เป็นส่วนย่อยแต่ว่าตำบลนี่ มันเป็น มันเป็นเมนเป็นหลักมันเป็นเมนเป็นหลักนะฮะ มันกลายเป็นว่า มันก็จังหวัดฟังคำสั่งของตำบลเออ อำเภอก็ฟัง จังหวัด เนี่ยแบบนี้มันกลายเป็นตำบลเป็นใหญ่นะครับตำบลจะมีบทบาทเป็นใหญ่ เป็นแบบนี้มันกลับกัน เพราะท้องถิ่นขึ้นมาคืนกินไงเพราะฉะนั้นท้องถิ่นก็ต้องเป็นใหญ่ ตำบลนี่แหละเป็นใหญ่ เพราะมีองค์การตำบลมหาอำนาจเนี่ย เพราะตั้งขึ้นมาโดยคนในหมู่บ้านจัดตั้งไงเป็นกลไกรัฐประเภทที่สองไง จึงเป็น องค์การตำบลมหาอำนาจซึ่งมีสี่สถานะ หนึ่งเป็นรัฐสภาเป็นที่โหวตของประเทศเลยโหวตตั้งแต่ ตำบลตั้งแต่ จังหวัดตั้งแต่ประเทศและนโยบายต่างประเทศมาจากคนในตำบลนี่แหละครับที่กดมือถือกันโหวตเนี่ยแหละครับ อ่าโหวตได้สี่ระดับเลย นะทั้งตำบลตัวเองจังหวัดตัวเองประเทศทั้งประเทศเนี่ยเป็นส่วนกลางเขาเรียกส่วนกลางแล้วก็นโยบายต่างประเทศนะครับเป็นแบบนี้ นะ อันนี้เป็นแบบภาพเป็นแบบนี้ตำบลเป็นใหญ่เป็นเมน มีออฟฟิศอยู่ทุกตำบลบริหารได้ทั่วถึงสอดส่องได้ง่ายนะเพราะมันเห็นกันหมดชัดเจนอยู่ใกล้ๆนี่เอง นะแล้วแถมมีทหารอีกหนึ่งร้อยนายเป็นทหารไซเบอร์เป็นทหารของประชาชนอ่ะ อีกหนึ่งร้อยประจำแต่ละตำบล อ่ะก็เป็นสองร้อยคนละทหารทหารไซเบอร์สองร้อย อ่าลูกบ้านทั้งหลายในและหมู่บ้านนี่อีกร้อย อ่ะ ประมาณเนี้ยถ้าหมู่บ้านถ้าตำบลนั้นมันมีสองร้อยมียี่สิบตำบลล่ะ มันก็เป็นสองร้อยกว่า เป็นทีมงานขององค์การตำบลมหาอำนาจ ประสานงานกับทหาร โอ้แข็งแกร่งยิ่งใหญ่ ที่ทหารเนี่ย ทหารของประชาชนจริงๆมีแค่เจ็ดสิบห้าคน อีกเจ็ดสิบห้าคนเป็นของทหารมาจากกองทัพไทยที่จะมาเป็นทหารที่มีอาวุธ ทหารที่ไม่มีอาวุธทหารของประชาชนคือทหารไซเบอร์ นะ แต่ก็ฝึกเหมือนกันฝึกเหมือนทหารเหมือนกันพร้อมที่จะ ใช้อาวุธได้เหมือนกันแต่ว่า เราจะให้ทหาร ของกองทัพไทย ที่มาสมัครที่เนี่ยมาสมัครกับประชาชนเนี่ยเป็นทหารของประชาชนนะ คือลาออกจากกองทัพไทย มาเป็นทหารของประชาชนส่วนกองทัพไทยก็ ค่อยๆแห้งเหี่ยวไปเพราะว่า รอเก้าเตือนแล้วอย่ามาเล่นการเมืองและอย่ามาทำธุรกิจทหารทำมาทั้ง เล่นทั้งการเมืองทำทั้งธุรกิจ ประชาชนจะหมดศรัทธาที่นี่ประชาชนหมดศรัทธาแล้วไงประชาชนจึงประกาศรับสมัครทหารของประชาชนเองหนึ่งล้านนาย โดยมีความเมตตาแบ่งไว้ให้ แบ่งยี่สิบห้า ยี่สิบห้าคนในตำบลหนึ่งนะมีหนึ่งร้อยแล้วแต่ เจ็ดสิบห้าเนี่ยเป็นของประชาชนอีกยี่สิบห้าเป็นของกองทัพไทยอ่านี่มีความเมตตาให้ให้มีงานทำ ก็ ทหารก็จะเป็นมีอาวุธ ก็มาคุมดูแลภายในตำบล นะอย่างเงี้ยนะฮะสามารถระดมตำบลสองตำบลสามตำบลก็ได้เกิดมีเหตุการณ์ที่มันต้องระดมก็ระดมได้เพราะก็มีอยู่ทุกๆตำบลเลยอย่างเงี้ยทหารของประชาชนมีอยู่ทุกตำบล เออเป็นอย่างเงี้ย อ่านี่คือเรื่องราวใหม่ เส้นทางเดินใหม่ นะ อ่า ก็เหมือนยุค รถไฟอ่ะมีรางรถไฟแล้วโอ้โหโลกเจริญกันอย่าง นะ สมัยก่อนเป็นทางเกวียนทางฝุ่นเนี้ยมันไม่เจริญยังกันดารอยู่พอเป็นทางรถไฟโอ้โห โลกพลิกเจริญเมืองนั้นเจริญขึ้นเลยนะเหมือนกัน เหมือนระบบที่ผมวางนี่ก็เหมือนกันมันเป็นระบบใหม่วางแล้วก็ต้องเจริญยิ่งใหญ่เลย ตำบลยิ่งใหญ่เลยเป็นแบบนี้ไม่มีการเมืองระดับชาติแต่ท้องถิ่นขึ้นมากินกลืนกินระดับชาติเออท้องถิ่นจะยิ่งใหญ่ตำบลนี่ยิ่งใหญ่ดังนั้นคนทุกๆหมู่บ้านต้องรีบตื่นรวมตัวกัน จัดตั้งองค์การตำบลมหาอำนาจด่วนและใครตื่นก่อนก็มีรางวัล ใครเป็นคนแรกก็จะเป็นได้หนึ่งล้านบาท เจ้าบ้านเจ้าบ้านหมายว่าบ้านผู้เป็น ในทะเบียนว่าระบุเป็นเจ้าบ้านได้สองแสน ได้สองแสนนะในการรวบรวมลูกบ้านเอาใบแสดงเจตจำนงมา ก็ได้สองแสนนะครับเป็นแบบนี้แต่ต้องเอารวบรวมใบแสดงเจตจำนงลูกบ้านมานะจึงจะได้ นะ ทีนี้ลูกบ้านบางคนก็ไม่ได้อยู่ในตำบลไงไม่ได้อยู่ในหมู่บ้านตำบลเนี้ยเขาไปทำงานในกทม ในเมืองใหญ่ๆ ก็กลับมาไม่ได้ ก็อันนั้นก็จะเป็นเป็นหน้าที่ของ นักร้องศิลปินยูทูบเบอร์ ดารา นักกีฬาจะไป รวบรวม จะเปิด คอนเสิร์ตหรือเปิด ทัวร์หรือสัมมนาอะไรก็แล้วแต่ก็ก็กลุ่มนั้นก็จะไปตรงนั้นก็จะรับใบตรงนั้นนะ ก็เรียกว่าในหมู่บ้านก็เอาเฉพาะในคนในหมู่บ้านเท่าที่มี นะอย่างเงี้ย เงินมันจะกระจายกันไป เมื่อเสียงมาสี่สิบล้านเสียง นะครับ ไปประกาศเป็นกฎหมายความมั่นคง เมื่อประกาศเป็นกฎหมายความมั่นคงแล้ว ธนาคารแห่งชาติต้องปฏิบัติตามดังนั้นธนาคารแห่งชาตินี้ก็จะ จัดสรรเงินเข้าไปยังตำบลละหนึ่งร้อยล้าน ตำบลละหนึ่งร้อยล้านแล้วแบ่งมายี่สิบ ล้านบาทจ่ายให้กับจิตอาสาต่างๆจ่ายให้กับ จ่ายให้กับ ปัญจวัคคีย์ทั้งห้า จ่ายให้กับผู้ก่อตั้งองค์การตำบลมหาอำนาจเงินยี่สิบล้าน นะแล้วก็จะมีการกระตุ้น กระตุ้นโดย ครูโรงเรียนก็กระตุ้นด้วยเหมือนกันนะครับครูโรงเรียนก็จะกระตุ้น เหมือนกันนะครับอย่างนี้นะฮะ เอาละ ทำไมครูโรงเรียนต้องมากระตุ้นต้องมากระตุ้นนะต้องรับผิดชอบนะครูโรงเรียนต้องรับผิดชอบ เพราะ ระบอบประชาธิปไตยเนี่ยประเทศไทยมันเรียนกันไม่รู้เรื่องไม่เข้าใจเลยประชาธิปไตยคืออะไร เพราะฉะนั้นครูต้องรับผิดชอบ นะรับผิดชอบที่จะสอนประชาชนทั้งประเทศเนี่ยให้รู้ว่าประชาธิปไตย เป็นอะไรแล้วสอนทั้งทีคราวนี้สอนเป็นประชาธิปไตยชั้นสูงเลย สอนประชาชนเป็นประชาธิปไตยชั้นสูง ว่าจะใช้ประชาธิปไตยสูงอย่างไรเราไม่ไปเอาหรอกประชาธิปไตยชั้นล่าง นี่คือการอัปเดตระบอบประชาธิปไตยนั่นเอง ซึ่งไม่ต้องรอรัฐบาลมาบอกมาแนะนำมาสั่งซึ่งมันช้าไม่ทันกิน ตอนนี้เขามีประชาธิปไตยสูงแล้วนะเพราะฉะนั้นครูก็ต้องรีบ ประกาศให้ประชาชนได้รู้จักประชาธิปไตยสูงเพื่อจะได้ปกครองตนเองเออ ไม่ต้องไปเลือกตั้งเลือกตั้งเพราะมันเป็นประชาชนล่างไง จะไปเลือกตั้งให้มันวนอยู่ในวงจรน้ำเน่าทำไมครูก็ต้องไหวตัวทันคิดเป็นสมองต้องมีไม่มีแล้วมาเป็นครูทำไม ไม่ต้องเป็นครูสิครับ มีสมองก็ต้องรู้ว่าโอ้อันนี้มันของดีของใหม่ของให้พลังสูงสุด อำนาจประชาชนที่แท้จริงเลยต้องรีบประชาชนต้องรีบสอนประชาชนที่รู้จักเพราะฉะนั้นครูต้องตื่นตัวสอนประชาชนด่วน นะครูก็ต้องมาร่วม ทุกครูในแต่ละตำบลต้องมาร่วมเปิดโรงเรียนตอนกลางคืนภาคกลางคืน อบรมลูกบ้านกัน ให้ตื่นรู้ในอำนาจอธิปไตยของตัวเองที่มี นี่คือการใช้อำนาจอธิปไตยอย่างมีศิลปะ ก็คือครูก็มาร่วมด้วย ลูกบ้านก็ไปเรียนรู้ อ่ามันเป็นศิลปะ ผมถือว่าเป็นศิลปะนะฮะเพราะไม่ไม่ไปปะทะต่อสู้ไงไม่ไปกลด่าไม่ไปว่าใครไม่ไปไล่ใครไม่ไปท้วงใคร ไม่ทำความวุ่นวาย แต่สร้างนวัตกรรมใหม่ ถือว่าเป็นศิลปะ เป็นศิลปะ ที่เป็นใช้บัตรประชาชน นะ ซื้อของขวัญสั่งไปในใบบัตรประชาชนแล้วในหมู่บ้านตื่นตัวกัน แล้วก็จัดตั้งเวที เวทีศิลปะการใช้อำนาจธิปไตย เมื่อแสดงศิลปะแห่งการใช้อำนาจธิปไตยเป็นที่เข้าอกเข้าใจกันแล้ว เป็นที่ ตกลงปรงใจกันแล้ว จึงขึ้นไป จับมือกันไขว้กันเป็นการแสดง คอมมิชเมนต์ของตำบลนั่นเอง นะ คือมีเวทีจัดทุกๆตำบล โรงเรียนนั่นแหละเป็นผู้จัดเพราะมีสนามอยู่แล้วมีโรงเรียนมีอาคารอยู่แล้วในภาคค่ำอ่ะโรงเรียนก็ต้องรับอันนี้ไปแล้วโรงเรียนก็จะได้เม็ดเงินจากยี่สิบล้านเนี่ยอาจจะให้ไปสี่ล้านห้าล้าน นะ มีเงินให้นะ ภายในสี่เดือนเนี่ย ภายในก่อนเมษาเนี่ย จะมีเงินเม็ดนี้ให้ โรงเรียนก็เปิด นะ โรงเรียนเปิดศาสนามีอยู่แล้วจัดเวทีแป๊บเดียวก็ได้แล้วนะ อย่างเงี้ย เพื่อถ่ายรูปเก็บไว้ว่าเป็นคอมมิชเมนต์ของตำบล เข้าใจแล้วจะปฏิบัติตามนี่มีจุดยืนอย่างเงี้ย ประกาศกันยืนยันอย่างนี้มีหลักฐานชัดเจน นะเป็นแบบนี้เพราะฉะนั้นครูต้องรีบตื่นตัวด่วนทำหน้าที่ครู อย่างเช่นนี้ว่า ว่องไวสมองต้อง process ไวต้องทันโลกทันสถานการณ์ นะ ไม่ต้องไปรอคำสั่งของกระทรวงที่นี่ยุบกระทรวงศึกษาฮะไม่ต้องไปรอฮะ โดนยุบแน่กระทรวงศึกษาถ้าไม่ต้องไปกลัวกระทรวงศึกษาที่นี่ยุบ เพราะถือว่ากระทรวงศึกษานี่มันทำให้ประชาชนไม่รู้เรื่องไม่มีประสิทธิภาพ ทำร้ายประชาชนทำให้ประชาชนโง่ดักดานกันทั้งประเทศแทนที่จะฉลาดอย่าง ถือว่าเป็นกระทรวงที่ล้มเหลว นะใช้เงินก็มากแต่ประสิทธิภาพไม่ได้เรื่องแล้วเก็บไว้ทำไม เพราะนั้นยุบกระทรวงศึกษาธิการ เพราะนั้นครูทั้งหลายก็ต้องรู้ตัวนะ รู้ตัวว่ามันต้องปรับอัปเดต อ่าถ้าไม่อัปเดตนี่ อ่า เป็นครูแต่ไม่ทำหน้าที่จะคิดเรียกอะไรดีอ่ะ <laughs> กระทรวงศึกษาก็ล้มเหลวแล้วครูล้มเหลวอีกมันจะหมดมันหมดสภาพเลยนะ นะแทบจะยุบทิ้งกันเลยนะเพราะเด็กนักเรียนก็ไม่มันไม่ต้องใช้ครูแล้วนะ <laughs> เมื่อไม่มีครูก็ไม่มีโรงเรียนอ่ะยุบไปก็ นะ เพราะฉะนั้นครูก็ต้องตื่นตัวอัปเดตด่วนอัปเดตประชาธิปไตยชั้นสูง เปิดโรงเรียนเปิดจัดเวทีสอนอบรมลูกบ้านในตำบลนั้นให้รู้จักประชาธิปไตยชั้นสูงด่วนเร็วไวเพื่อรวบรวมคะแนนเสียงให้ได้สี่สิบล้านเสียง ไม่ได้สี่สิบล้านเสียงแล้วเงินก็จะตามมาที่โรงเรียน โรงเรียนอาจจะได้ไปถึง สมมติได้ไปห้าล้านใช่ไหมฮะก็ไปแบ่งกันผู้ผู้อำนวยการก็ผอ.ก็ไปสักหนึ่งล้าน อ่ะอีกหนึ่งล้านก็แบ่งให้ครู อ่าเหลือสามล้านแบ่งนักเรียนกันได้นักเรียนจะได้เริงร่ากันผมนักเรียนมีสามร้อยคนได้คนละหมื่น ได้คนละหมื่นบาทโอ้เด็กก็ดีใจแล้วโอ้โหเด็กตั้งแต่ปหนึ่ง นะ ดีใจเลยถ้ามีสามร้อยคนนะเห็นภาพนะ ดังนั้น รณรงค์ได้แล้ว อย่าอยู่ในโลกเก่า นะอย่าอยู่ในโลกเก่าอย่าอยู่ใน comfort zone comfort zone เปื่อยๆนั่นเอาบุผุเก่าๆ เพราะฉะนั้นครูต้องตื่นตัวเอาละครับ ผมก็ทิ้งไว้ให้ครูพินิจพิจารณากัน อีกไม่อีกอาทิตย์หนึ่งก็วันครูแล้ว น่าจะคิดได้นะ เอาละผมทิ้งไว้ให้พินิจพิจารณากันแล้วก็ใครจะแสดง action ก็ แจ้งกันมารูปรวมรวมตัวกันใหม่ประกาศตัวประกาศตนกันอีกทีหนึ่ง เอาละครับ คลิปนี้ก็จบไปเท่านี้ครับสวัสดีครับ